การกระตุ้น Killer T cell นี่เกิดขึ้นมายังไง เกิดขึ้นจากมังคุดเสริมฤทธิ์ของเรา มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบก กินเข้าไปแล้วก็ไปกระตุ้น Stem cell ให้มีมากขึ้น แล้ว Stem cell ที่มีมากขึ้นเนี่ยก็ถูกองค์ประกอบหนึ่งในมังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยเหนี่ยวนำให้กลายเป็น Killer T cell Stem cell ถูกสร้างขึ้นมาถูกกระตุ้นขึ้นมาด้วยสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบก แล้วจากตรงนั้น Stem cell ก็ถูกเหนี่ยวนำให้กลายเป็น T cell ซึ่งเป็นเซลล์ธรรมชาติในร่างกาย สร้างให้มาเพื่อจัดการกับเซลล์มะเร็งเท่านั้น แล้วจัดการด้วยวิธีการมุ่งเป้า เพราะฉะนั้นไม่มีอันตรายต่อเซลล์อื่นๆในร่างกายเลย เพราะการจัดการกับมะเร็งด้วย Killer T cell จึงเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุด และนอกจากนี้ครับ Stem cell ที่เรากระตุ้นขึ้นมานั้นนะส่วนหนึ่งมันถูกเปลี่ยนไปให้เป็น Killer T cell อีกส่วนหนึ่งมันก็ยังเป็น Stem cell อยู่ไอ้ Stem cell ส่วนที่เหลือมันก็ทำหน้าที่ไปซ่อมสร้างส่วนอื่นๆของร่างกายที่สึกหรอ เพราะฉะนั้นมังคุดเสริมฤทธิ์ของเรากระตุ้น Stem cell แล้วส่วนหนึ่งของ Stem cell ถูกกระตุ้นไปเป็น Killer T cell เพื่อจัดการกับมะเร็ง เพราะในระหว่างที่ใช้เนี่ยร่างกายจึงแข็งแรงขึ้นมาตลอดเวลา เทโลเมียร์ก็ยาวขึ้น ซึ่งวัดได้นะโดยการเจาะเลือดแล้วก็วัดดูเลยเทโลเมียร์ยาวขึ้นเท่าไหร่ อย่างกรณีคุณสมพงษ์มะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะ 2 12 สัปดาห์ที่ใช้เนี่ยร่างกายจึงแข็งแรงขึ้นมาตลอดเวลา แล้วก็ย้อนวัยไป 3 ปี และนี่คือประสิทธิภาพของมังคุดเสริม